สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ เนวิล ก็อดดาร์ด ชื่อต้นฉบับของคลิปนี้ก็คือ Neville Goddard Master Reveal How to Materialize Money from Nothing ชื่อนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยก็คือ อาจารย์ของ เนวิล ก็อดดาร์ด เปิดเผยวิธีการสร้างเงินจากศูนย์ คลิปนี้แปลมาจากช่อง The Inner Code เอาละครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลย พวกเขาเรียกมันว่า ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ แต่สำหรับบางคน มันกลับกลายเป็นการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ คุณลองนึกภาพดู นครนิวยอร์กในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นปีที่มีฝุ่นตลบอบอวนในอากาศ มีแถวของคนที่หางานยาวเหยียดไปหลายช่วงตึก คลับที่เล่นดนตรีแจ๊สสะท้อนเสียงเพลงเศร้าออกมา ประเทศอเมริกากำลังหายใจไม่ออก เพราะปอดของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หัวใจเต้นช้าลง เพราะความขาดแคลน แต่ภายในห้องบรรยายเล็กๆแห่งหนึ่ง มีบางสิ่งที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นักเต้นเท้าเปล่า ผู้สิ้นเนื้อประดาตัว จิตใจบอบช้ำจากการถูกปฏิเสธ และกระเป๋าสตางค์ที่ว่างเปล่า ชายคนนี้ได้ก้าวเข้าไปในห้องอย่างเงียบๆ ชื่อของเขาคือ เนวิล ก็อดดาร์ด เขาไม่รู้เลยว่าอีกไม่นานทุกอย่างในชีวิตของเขาจะเปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่ด้วยเงิน ไม่ใช่ด้วยโชคชะตา แต่ด้วยประโยคจากคนแปลกหน้า ที่จะทลายกฎเกณฑ์ของความเป็นจริง คุณมาสายไปหกเดือนนะ ชายคนนั้นพูด เนวิลกระพริบตาด้วยความสับสน ขอโทษนะครับ คุณพูดว่าอะไรนะ คนแปลกหน้าไม่สะทกสะท้านใดๆ พร้อมพูดต่อว่า พี่น้องของผมบอกว่าคุณจะมา คุณมาสายแต่ก็ตรงเวลาด้วย ชายคนนั้นมีชื่อว่าอับดุลลา เขาเป็นผู้สอนศาสนา เป็นแรบไบชาวเอธิโอเปีย ผิวดำ ชายผู้ซึ่งปราศจากพิธีรีตอง ปราศจากการเอ่ยคำขอโทษ เขาคนนี้จะกลายเป็นหนึ่งในครูสอนจิตวิญญาณ ที่สำคัญที่สุดของศตวรรษที่ ยี่สิบ ไม่ใช่เพราะเขาเขียนหนังสือ แต่เพราะเขาได้รู้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าที่จะเชื่อ นั่นคือ ความเป็นจริงนั้นจะบิดเบี้ยวไปตามจินตนาการของผู้ที่มีจิตวิญญาณอย่างเคร่งครัด และในวันนั้นเอง เขาได้เริ่มสอนสิ่งต้องห้ามให้แก่เนวิล ที่ต้องห้ามไม่ใช่เพราะมันชั่วร้าย แต่เป็นเพราะมันทรงพลังมากเกินไป เรียบง่ายเกินไป และตรงไปตรงมามากเกินไป มันก้าวข้ามนักบวช ก้าวข้ามตรรกะ ก้าวข้ามสถาบันที่เสาะแสวงหาผลประโยชน์จากความกลัวของคุณ มันเป็นเทคนิคที่กล้าหาญ ชัดเจน และมหัศจรรย์อย่างยิ่ง จนมันสามารถดึงเงินจากสิ่งที่มองไม่เห็นมาไว้ในมือคุณได้ ด้วยการกระทำเพียงครั้งเดียว การตัดสินใจเพียงครั้งเดียว และมันเริ่มต้นด้วยเทคนิคประตู นี่ไม่ใช่คำอุปมาอุปไมย แต่เป็นประตูที่เป็นวัตถุอย่างแท้จริง อับดุลลาได้บอกกับเนวิลว่า กระแทกประตูให้ปิดและอย่าได้เปิดมันอีก นี่ไม่ใช่คำแนะนำเชิงกวี แต่มันคือคำสั่ง เป็นการสั่งการ เป็นเทคโนโลยีลึกลับของจิตใจที่ฝังอยู่ในกายภาพ เพื่อทำลายช่องว่าง ระหว่างความปรารถนาและความเป็นจริง เนวิลได้ติดตามชายคนนี้มาเป็นระยะเวลาห้าปี เขาเรียนภาษาฮิบรูใต้แสงเทียน ศึกษาคำสอนคับบาลาจนถึงรุ่งสาง แต่ไม่มีบทเรียนใดจะลึกซึ้งไปกว่าบทเรียนนี้ นั่นคือ เมื่อคุณได้ตัดสินใจแล้วว่า อะไรที่เป็นของคุณ คุณจะต้องกระแทกปิดประตูใส่ข้อเสนอแนะใดๆก็ตาม เนวิลจะมาหาเขาและพูดว่า ผมอยากไปประเทศบาเบโดส และอับดุลลาตอบกลับมาเฉยๆว่า คุณได้ไปมาแล้วนี่ เนวิลประท้วง แต่ผมไม่มีเงิน อับดุลลาลุกขึ้นเดินจากไป แล้วกระแทกประตูปิดห้องทำงานของเขาด้วยเสียงดัง หมดสิ้น มันจบสิ้นแล้ว ไม่มีการโต้แย้ง ไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับการเจรจา เพราะการสนทนาได้ยุติลงแล้ว ในใจของเขาเนวิลได้ไปแล้ว ในวินาทีที่เนวิลปรารถนา มันก็ได้กลายมาเป็นความจริงในสิ่งที่มองไม่เห็น ที่เหลือก็เป็นเพียงการเต้นรำอันศักดิ์สิทธิ์ นี่ไม่ใช่ความกรุณา นี่คือความแม่นยำ เพราะอับดุลลาได้เข้าใจความจริงอันโหดร้าย ทุกวินาทีที่คุณเอาแต่พูดถึงวิธีการ ทุกครั้งที่คุณแอบมองไปหลังม่านแห่งปาฏิหาริย์ของคุณเอง ก็เท่ากับคุณกำลังถอดมันออกจากต้นกำเนิดของพลังศรัทธา พลังจะตายลงเมื่อคุณพยายามพิสูจน์มัน ตอนนี้ข้ามไปเดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เนวิลถังแตกอีกครั้ง โลกภายนอกกำลังพังทลาย แถวเพื่อรอรับอาหารแจกยืดยาวขึ้น ศรัทธากำลังหดสั้นลง แต่ในใจของเขาคิดถึงประเทศบาเบโดส เขาบอกอับดุลลาว่า ผมอยากกลับบ้าน อับดุลลาตวาดใส่ นายอยู่บาเบโดสแล้ว เลิกพูดเหมือนนายไม่ได้อยู่เสียที และเป็นเวลาหลายสัปดาห์ เนวิลเดินไปตามท้องถนนในนิวยอร์ก และเขาก็รู้สึกถึงสายลมชื้นๆของเขตร้อนในจินตนาการ เขาได้ยินเสียงท้องทะเล เขาได้กลิ่นเกลือ เขาขึ้นเรือในจินตนาการทุกคืนก่อนนอน และทุกครั้งที่ความสงสัยคืบคลานเข้ามา เขาก็กระแทกปิดประตู ไม่ใช่ในเชิงเปรียบเทียบ เขากระแทกประตูอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง เสียงดังปัง ใส่โลกภายนอก ใส่ตรรกะและใส่ความสงสัย จนกระทั่งวันหนึ่ง จดหมายฉบับหนึ่งได้เดินทางมาถึง เป็นจดหมายของเซซิล น้องชายของเขา พร้อมเช็ค ห้าสิบ ดอลลาร์ กับตั๋วขึ้นเรือ เนวิลเดินทางมาถึงท่าเรือ พร้อมตั๋วชั้นสาม พร้อมที่จะออกเดินทางกลับบ้านแล้ว แต่พอมาถึงประตูขึ้นเรือ เจ้าหน้าที่กลับพูดอะไรบางอย่างที่แปลกๆ คุณครับ มีลูกค้าคนหนึ่งได้ยกเลิกตั๋วไป คุณจะได้รับการอัปเกรดให้กลายเป็นตั๋ว First Class มันได้กลายเป็นจริงตามที่อับดุลลาพูดไว้ เป็นจริงตามที่เนวิลประกาศ และนั่นแหละเพื่อน นั่นแหละคือความลับ นี่ไม่ใช่แค่การจินตนาการเพียงอย่างเดียว นี่ไม่ใช่ความรู้สึกเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นการผสมผสานสามขั้นตอนต้องห้าม ที่เปิดประตูแห่งความมั่งคั่ง เปิดประตูแห่งโอกาสและอิสรภาพให้แก่คุณ ขั้นตอนที่หนึ่ง การประกาศอย่างเด็ดขาด คุณไม่ได้ปรารถนาเงิน คุณไม่ได้พยายามดลบันดาลเงินให้ปรากฏออกมา แต่ให้คุณประกาศอย่างไม่ลังเลว่า มันเป็นของคุณแล้ว คุณพูดว่า ฉันมีเงิน สามแสน บาทในบัญชีธนาคาร คุณพูดว่า ฉันทำงานที่สมบูรณ์แบบ คุณพูดว่า ฉันมีมากเกินพอแล้ว ขอให้ใช้คำพูดในทำนองที่เหมือนกับคุณพูดว่า ฉันชื่อซาร่า หรือฉันกำลังหายใจ ไม่มีช่องว่าง ไม่มีเครื่องหมายคำถาม อับดุลลาเคยพูดว่า คุณกำลังตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์เท่านั้น แค่นั้นเลย ไม่มีค่อนข้างตั้งครรภ์ คุณกำลังจะมีสิ่งนั้นในโลกของคุณหรือไม่ ก็ด้วยการใช้จินตนาการของคุณ หรือคุณไม่มีจินตนาการเลยก็เป็นได้ แต่หากคุณไม่มีจินตนาการ ก็จะไม่มีอะไรที่สามารถช่วยคุณได้ ไม่ใช่ด้วยการสวดมนต์ภาวนา ไม่ใช่การร้องขอ ไม่ใช่ความพยายาม ขั้นตอนที่สอง กระแทกประตูให้ปิดลง ให้คุณเดินไปที่ประตูจริงๆ อาจจะเป็นในห้องนอนของคุณ ห้องทำงาน หรือในห้องครัวของคุณก็ได้ ให้คุณพูดความปรารถนาของตัวเองออกมาดังๆ ราวกับมันเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ จากนั้นก็กระแทกปิดประตูบานนั้นอย่างแรง ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่เป็นด้วยความเด็ดขาด คุณปิดประตูราวกับพระเจ้าที่ดำรัสว่าสำเร็จแล้ว คุณกำลังยึดโยงกายภาพไปสู่การเป็นอภิปรัชญา คุณกำลังบอกจิตใต้สำนึกของคุณว่าความจริงนี้ได้ปิดตัวลงแล้ว ความเป็นจริงนั้นเคยเปิดกว้างมาก่อน นักประสาทวิทยายืนยันแล้วว่าด้วยการกระทำแบบนี้มันจะสร้างการปลูกฝังทางกายภาพเพื่อบอกสมองของคุณว่า หยุดถกเถียงได้แล้วเรื่องนี้ได้ข้อยุติแล้วพลิกกระดาษเปิดหน้าถัดไปได้แล้ว ขั้นตอนที่สามคำปฏิญาณแห่งความเงียบ นี่คือจุดที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนทำลายปาฏิหาริย์ของตัวเอง พวกเขาปิดประตูแล้วก็เปิดใหม่เพื่อตรวจสอบว่ามีอะไรกำลังเกิดขึ้นหรือไม่ พวกเขาเอาแต่ถามว่าเงินไปอยู่ที่ไหนในตอนนี้ พวกเขาเอาแต่คอยมองหาสัญญาณแล้วก็แอบกังวล พวกเขาคอยแอบดู รู้ไหมทุกการแอบดูจะกลายเป็นยาพิษ คุณต้องสาบานว่าจะไม่พูดคุยเรื่องนี้กับใคร ไม่แม้แต่เพื่อนของคุณ ไม่แม้แต่คู่สมรสหรือแม้แต่ตัวคุณเอง คุณต้องปฏิเสธที่จะคิดวิเคราะห์วินิจฉัยทางจิตใจเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของคุณ ทำไมนะหรือ เพราะทันทีที่คุณวิเคราะห์คุณได้ประกาศต่อจักรวาลว่าฉันไม่เชื่อว่ามันเป็นของฉันจริงๆอับดุลลาไม่เคยอธิบายเขาแค่เป็นอย่างนั้นเขาแค่รู้ได้เองเขาไม่เคยพูดถึงวิธีการใดๆเขาไม่เคยเขียนแผนภาพแต่เขาแสดงตัวให้เป็นแบบนั้นเลยเขาใช้ชีวิตอยู่กับมัน และด้วยความแน่นอนระดับนั้นเขาจึงถ่ายทอดความถี่ของอาณาจักรออกไป เขารู้จักกฎแห่งสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งใดก็ตามที่คุณเชื่อว่าเป็นจริงอย่างสิ้นเชิงโดยปราศจากความลังเลสงสัยมันจะตกผลึกและกลายมาเป็นโลกของคุณแล้วคุณรู้ไหมฟิสิกส์สมัยใหม่ก็เห็นด้วย ในทฤษฎีควอนตัมมีหลักการหนึ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ผู้สังเกตนั่นก็คือความเป็นจริงจะเปลี่ยนแปลงไปตามการรับรู้ของคุณ นี่ไม่ใช่คำพูดเชิงเปรียบเทียบแต่เป็นเรื่องจริงตามสิ่งที่พูดไปเป๊ะๆอนุภาคนั้นมีพฤติกรรมที่แตกต่างออกไปเมื่อคุณได้ทำการสังเกตมัน มันจะยุบตัวกลายมาเป็นรูปร่าง สิ่งที่มองไม่เห็นบัดนี้จะกลายเป็นสิ่งที่มองเห็นแล้วแค่เฉพาะเมื่อคุณได้เฝ้าดูด้วยความมั่นใจเท่านั้น นั่นคือประตูนั่นคือการปิด นั่นคือการกระทำต้องห้าม เมื่อคุณประกาศบางสิ่งที่เป็นจริงจนจักรวาลไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อฟัง นี่คือความลับที่ไม่มีใครบอกคุณ มันไม่เกี่ยวกับเวทมนต์แต่มันเกี่ยวกับความสิ้นสุด มันเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในจุดจบอย่างเต็มที่ จนไม่เหลือที่ว่างสำหรับจุดกึ่งกลาง เนวิลไม่ได้เป็นเศรษฐีพันล้านเพราะเขาโชคดี เขาไม่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในครูสอนจินตนาการผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะเขาเกิดมาเป็นคนพิเศษ ที่เขาทำแบบนั้นได้เพราะในที่สุดแล้วเขาก็เข้าใจสิ่งที่อับดุลลาพยายามแสดงให้เห็น คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการคุณได้ในสิ่งที่คุณสมมุติคุณได้ในสิ่งที่คุณจินตนาการ ตอนนี้ผมขอถามคุณว่าคุณกำลังสมมุติอะไรในใจอยู่ คุณกำลังสมมุติถึงความขาดแคลนถึงการดิ้นรนต่อสู้ถึงความล่าช้า หรือคุณกำลังสมมุติว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นสำเร็จลุล่วงปิดผนึกและส่งมอบแล้ว ผมขอพูดตรงๆ ถ้าคุณเอาแต่คอยตรวจสอบยอดเงินในบัญชีธนาคารของคุณ ถ้าคุณยังคงเอาแต่กังวลเกี่ยวกับกำหนดเวลา ถ้าคุณยังร้องขอการยืนยัน คุณไม่ได้สมมุติเลยคุณกำลังขอร้องคุณกำลังสงสัย คุณกำลังปล่อยอำนาจให้รั่วไหลทุกครั้งที่เหลือบมองไปด้านหลัง อับดุลลาไม่ได้ปิดประตูเพื่อเรื่องดราม่าเขาปิดประตูเพื่อปิดผนึกสภาวะนั้นเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวไม่ใช่ในฐานะพิธีกรรมแต่เป็นมาตรฐานใหม่แห่งการดำรงอยู่ เพราะนี่คือความจริงอันโหดร้าย หากคุณไม่ปิดประตูใส่ชีวิตเก่าความคิดเก่าๆและความสงสัยเก่าๆของคุณ ชีวิตก็จะคอยดึงคุณกลับเข้าไปในห้องแห่งข้อจำกัดนั้นต่อไป นี่ไม่เกี่ยวกับความพยายามมันไม่เกี่ยวกับการทำงานหนักมันไม่เกี่ยวกับการรอคอยความสอดคล้องที่สมบูรณ์แบบ มันเกี่ยวกับการปิดประตูและล็อกมันไว้ข้างหลังคุณ ไม่ใช่ด้วยกุญแจแต่ด้วยพลังศรัทธา แล้วศรัทธาคืออะไรกันแน่ ศรัทธาไม่ใช่ความหวังศรัทธาคือความภักดีต่อความจริงที่มองไม่เห็น ศรัทธาคือการรู้ว่าพัสดุได้ถูกส่งออกไปแล้ว แม้ว่าระบบติดตามจะยังไม่อัปเดตเพื่อให้คุณดูข้อมูล เมื่อเนวิลหยุดถามว่าจะไปได้อย่างไร เมื่อเขาหยุดพูดถึงการไปประเทศบาเบโดสและกลายเป็นคนที่ได้ไปที่นั่นแล้ว โลกก็ไม่เหลือทางอื่นใดนอกจากปรับตัวให้สอดคล้องไปตามนั้น ปล่อยให้คำพูดเหล่านี้ได้ซึมซาบลงไป โลกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปรับตัว เพราะโลกไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแต่โลกกำลังถูกฉายภาพโดยคุณ นั่นคือเหตุผลที่คุณไม่สามารถเปิดประตูต่อไปได้ นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องใช้ชีวิตในโลกใบนี้ราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะความจริงอยู่ในอาณาจักรเดียวที่สำคัญนั่นคืออาณาจักรแห่งจินตนาการซึ่งมันเกิดขึ้นแล้ว และหากคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณจะเข้าใจคำสอนที่ลึกซึ้งที่สุดที่เนวิลได้เคยเรียนรู้ จินตนาการคือพระเจ้า นี่ไม่ใช่เครื่องมือ นี่ไม่ใช่ของเล่น แต่มันคือพลังสร้างสรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวคุณเอง เมื่อคุณจินตนาการด้วยความมั่นใจ คุณไม่ได้คาดหวังสิ่งใด คุณไม่ได้กำลังสร้างมันขึ้นมา แต่คุณกำลังประกาศมันออกมา และสวรรค์ทั้งหมดก็จะโน้มเอียงไปตามคำสั่งภายในของคุณ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกกลัว ขาดแคลน หรือลังเลสงสัย อย่าล้มลง อย่าวิ่งไปหาโซเชียลมีเดีย อย่าโทรหาเพื่อน แต่ให้คุณลุกขึ้น เดินไปที่ประตู แล้วประกาศความปรารถนาของคุณออกมาดังๆว่า สิ่งนั้นได้กลายเป็นจริงแล้ว จากนั้นก็กระแทกประตูให้ปิดลง ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยพลังอำนาจ แล้วเดินจากไป ใช้ชีวิตราวกับว่ามันได้เสร็จสิ้นแล้ว แต่งตัวราวกับว่ามันจบลงแล้ว พูดราวกับว่ามันสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว และอย่าพูดถึงมันด้วยความสงสัยอีกเลย ทำไมน่ะหรือ เพราะทันทีที่คุณพูด คุณกำลังเปิดประตูอีกครั้ง คุณจะทำให้โครงสร้างอ่อนแอลงไป คุณกำลังส่งสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึกว่า เรื่องนี้ยังคงเปิดกว้างสำหรับการถกเถียง แต่จิตใต้สำนึกไม่ทำงานกับคำว่าบางที มันทำงานกับคำว่า ฉันคือ หรือฉันเป็น ฉันร่ำรวย ฉันได้รับการเยียวยา ฉันถูกเลือก ฉันเป็นอิสระ นั่นไม่ใช่คำพูดย้ำจิต แต่มันเป็นรหัสที่นำไปสู่ความจริง ที่รอคอยอยู่หลังม่าน และประตู ประตูคือสัญลักษณ์ ประตูคือเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่คุณเคยเป็น และสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้ คุณไม่ได้ข้ามกลับไป คุณไม่ได้อธิบายความเชื่อของตัวเอง คุณไม่ได้เจรจาต่อรองแบบรอช้า คุณตัดสินใจ และคุณยังคงอยู่ เพราะนั่นคือความจริง ศรัทธายังคงอยู่ มันยังคงภักดีต่อตัวตนใหม่ของคุณ แม้ในยามที่โลกสามมิติกำลังเยาะเย้ยสิ่งนั้น มันยังคงยึดมั่นในสมมติฐานของคุณ แม้ในยามที่ตรรกะบอกเป็นอย่างอื่น คุณมั่นคงในจุดจบของตัวเอง ไม่ว่าพายุจะพัดผ่านตรงจุดไหนก็ตาม เนวิลไม่ได้เป็นปรมาจารย์แห่งการใช้จิตดลบันดาล เพียงเพราะเขาเรียนรู้วิธีการ แต่เขาได้กลายเป็นปรมาจารย์ เพราะเขาเลิกตั้งคำถามว่าทำอย่างไร และคุณก็ต้องเป็นเช่นนั้นด้วย ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณก็ไม่ใช่คนธรรมดา แต่คุณถูกเลือกเพื่อให้จดจำสิ่งนี้ เพื่อจดจำสิ่งที่พวกเขาทำให้คุณลืม ที่คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อทนทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต คุณมาอยู่ที่นี่เพื่อการสร้างสรรค์ เพื่อการพูด เพื่อยอมรับ เพื่อสั่งการและเพื่อปิดประตู ดังนั้นนี่คือความท้าทายของคุณในวันนี้ใช่ไหม ใช่ วันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ไม่ใช่ในตอนที่ดวงดาวมาเรียงตัวกันเพื่อรอให้คุณพร้อม ขอให้ไปหาประตู ประตูบานไหนก็ได้ ห้องของคุณ ตู้เสื้อผ้าของคุณ ประตูหน้าบ้านของคุณ ยืนอยู่หน้าประตู พูดในสิ่งที่คุณปรารถนา ราวกับว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ปิดมันลง อย่างแรง สุดท้าย คุณสำเร็จแล้ว จากนั้นจึงเริ่มลงมือทำ จงใช้ชีวิต เหมือนคุณเคยมีมันอยู่มาก่อนแล้ว จงใช้ชีวิต เหมือนงานนั้นเป็นของคุณอยู่แล้ว จงใช้ชีวิต ด้วยรู้สึกว่าสุขภาพของคุณนั้นแข็งแรงสมบูรณ์อยู่แล้ว เงินทองได้หลั่งไหลมาทุกทิศทุกทางแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณได้รับการเยียวยาแล้ว และอย่าพูดอะไรอื่นอีก อย่าพูดถึงกระบวนการนี้กับใครๆ อย่ารดน้ำเมล็ดพันธุ์ด้วยลมหายใจ แต่ปล่อยให้มันเบ่งบานอย่างเงียบๆ และเมื่อมันมาถึง ซึ่งมันจะมาถึงแน่ๆ จงกลับมาที่นี่ กลับมาที่ตรงนี้ แล้วเขียนคอมเมนต์ในช่องข้างใต้ โดยการเขียนว่า อับดุลลาพูดถูกแล้ว ให้โลกได้เห็นผลลัพธ์จากการตัดสินใจของคุณ ให้เรื่องราวของคุณปลุกเร้าความกล้าหาญของคนอื่น เพราะปาฏิหาริย์ของคุณไม่ได้มีไว้เพื่อคุณคนเดียว มันมีไว้สำหรับวิญญาณนับไม่ถ้วน ที่เฝ้าดู รอคอย และสงสัยว่าสิ่งนี้จะได้ผลหรือไม่ จงเป็นหลักฐานให้แก่พวกเขา จงเป็นหลักฐานของตัวเอง และเหนือสิ่งอื่นใด จงเป็นคนที่ปิดประตู แล้วไม่เปิดประตูออกอีกเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ